โอ้ยับเลยฮะยับเลย ยับเยินเลยเช้านี้โอ้ผมก็ว่าทำไมรถติดเนี่ย สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามเช้าฮะ 7:06 น.สวัสดีเช้า เข้ากับเช้าฮะวันแรกของอาทิตย์นี้ ขี่ไปเล่าไปกับน้องซาอีกเช่นเคยฮะ มาดูกันซิว่าเช้านี้เราจะเจออะไรบ้างฮะกับการเข้ากะเช้าวันแรกฮะ หลังจากที่ห่างหายไป หลายอาทิตย์นะ <laughs> ไม่ได้ขี่น้องซ่าเลยฮะ เอารถยนต์ไว้นะ เนื่องจาก สภาพทางอากาศเนี่ย ไม่เอื้ออำนวยฮะเข้ากะดึกแล้วก็ฝนตกอีกโอ้สภาพอากาศย่ำแย่ฮะ วันนี้ก็ น้องซ่าวันแรกแล้ววันนี้ บรรยากาศเช้านี้28องศาเหมือนจะมีหมอกจางๆนะเช้านี้ PM 2.5 หรือเปล่าเนี่ย กรมอุตุก็ได้ประกาศเข้าสู่หน้าฝน อย่างเต็มระบบแล้ว 15 พฤษภาคม 2568 นะวันนี้วันที่ 22 แล้ว ก็เข้าสู่หน้าฝนได้ 7 วันแล้ว เช้านี้ก็ ไม่มีฝนนะ แต่เมื่อคืนได้ยินเสียงบึ้มๆอยู่ฮะ โอเค โอ้เช้านี้มีหมอกจริงด้วยคน โอ้หมอกหนักอยู่นะเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยหมอกเนี่ย โอ้โห โอ้ Pcx เมื่อกี้ จัดว่า หล่อเหลาเอาการเลยฮะเมื่อกี้ คุมโทนนะสีเทาล้อชมพูอะโอ้โหหวานเจี๊ยบ โอ้ทุกคนหมอกลงหนักเลยฮะเช้านี้ดูดิมองไม่เห็นทางเลย ระยะการมองเห็นประมาณ500 เมตรอะ แต่มอง Pcx คันหล่อเมื่อกี้ ตัวใหม่นี่ก็หล่อใช้ได้เลยนะ หน้าตาเขาก็คล้ายๆ Forza เลย มี daylight ด้วย <laughs> อย่างว่าหน้าตารุ่นพี่มันหล่อไว้ รุ่นน้องก็ต้องเลียนแบบนะ <laughs> วิศวกรเขาเห็นว่าเฮ้ย คนไทยชอบแนวนี้ชอบหน้าตาแบบนี้ขายดีแน่นอน นะจัดเลยฮะตามคำขอ ก็ขายดีจริงนะ Pcx นี่ขายดีมาก รถราคาเป็นแสนนะ ไม่รู้ถึงแสนหรือยังนะ ผ่อนรวมผ่อนแล้วก็น่าจะถึงละ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าถึงยังนะราคาเงินสดเนี่ย แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีคนซื้อเงินสดแล้วคนมีกระตังบางทีเขาก็ไม่ขายให้นะ เขาอยากให้ผ่อนนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเช้านี้เนี่ย รถติดรถติดรถติดตั้งแต่แยกเลย รถเยอะฮะวันนี้ กะเช้าก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ นกซ่าผมก็วิ่งไปแล้ว 9,000 กว่าโลนะ 9,049 กิโล ค่าเฉลี่ย 24.8 แล้วน้ำมันถังเนี้ยโอ้ เริ่มหนักแล้วเริ่มหนักเข้าไปทุกทีแล้ว จาก 28 นะ ตอนนี้เหลือ 24 แล้วโอ้โห แค่ผมบอกว่าจะเปลี่ยนปั๊มนี่ค่าเฉลี่ยนี่ลดหวบเลย ก็น่าจะต้องเปลี่ยนแล้วเพราะว่าบริการไม่ผ่านแล้ว นะยิ่งทำยิ่ง ไม่ได้เรื่องอะ <laughs> เราก็ต้องเปลี่ยนปั๊มดิ ปั๊มหน้าก็น่าจะเป็นปั๊มตราดาวไม่ปั๊มตราดาวก็ปั๊มสีเขียว เดี๋ยวจะไปทำบัตรก่อน มีบัตรเขียวบัตรแดงโอ้มีหลายบัตรอีก บัตรเขียวก็จะได้เป็นค่าส่วนลดนะเวลาเราเติมน้ำมันก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไรได้คอยใช่ไหมได้คอยได้คะแนนนะคะแนนสะสม ก็เหมือนบัตรสีฟ้านี่แหละ ไว้แลกอเมซอน แต่รู้สึกว่าบัตรเขียวกับบัตรแดงเนี่ย จะให้เยอะกว่านะ บัตรแดงก็ให้เยอะอยู่นะบัตรแดง ปั๊มสีเขียวเนี่ย ส่วนลดเยอะแล้วก็มีของแถมเยอะด้วย เข้าสู่ความวุ่นวายอะ เสียงจะอื้อๆเนี่ยนะวันนี้ รถไฟก็ไม่มานะแต่ว่า รถติดมากเลยตอนนี้ น้องซ่าผมก็ล้างมาได้2 อาทิตย์นะ ไม่ได้ขับไม่ได้ขี่เลย วันนี้แหละ โอ้ ฟอร์ซ่าทรงลุงอะ ลุงซิ่งฮะลุงซิ่งเขาเรียกลุงซิ่งฮะ โอ้ ตั้งนานนะ ฉีดอะไรตอนนี้วะ โอ้ โอ้ตายเลย ออกมาก็ไม่ดูหาอะไรเลยนะ จะฉีดอย่างเดียวเลย โอ้โห เสียงปักเลยอ่ะอู้อู้อู้ อู้ เช้านี้เจอตัวหล่อ ไม่รู้ว่าจะย้อนแสงหรือเปล่าเมื่อกี้นะฟอร์ซ่าสีเทาเอฟเฟกต์อะ เทาออกม่วงอะเมื่อกี้โหเต็มระบบเลย ไฟหน้า RGB ล้อม่วงอะโอ้โห จัดว่าหล่ออีกแล้วเช้านี้ กะเช้าก็ดีอย่างนี้นะจะได้เจอตัวหล่อนะ โอ้โหข้างหน้าเต็มเลยฮะ มีที่แทรกไหมเนี่ย ไฟเขียวอยู่ฮะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ฮะชมรถหล่อๆไป โอ้ Xmax ครับฝั่งนู้น ประชาสัมพันธ์จะมีการปิดช่องจราจรมอเตอร์เวย์ที่จะไปพัทยาหนึ่งช่องทาง เพื่อทำการซ่อมแซมระหว่างวันที่ 24 พฤษภาคมถึง 28 นี้ วันนี้ 22 แล้วอีก 2 วันเขาจะปิดเส้นทางนี้นะรถที่จะขึ้นมอเตอร์เวย์ให้ไปกลับรถข้างหน้า ไหนแผนที่เขา จะไปมอเตอร์เวย์ อ๋อเนี่ยก็จะปิด ตรงนี้ โอ้มีคนเปิดการ์ด skill เทพแล้ว โอ้โหอันตรายอันตราย อย่าหาทำอะ โอ้โหนั่นไงตัวรอ Xmax แดงฮะ สายลุยฮะ Enduro คือนานแล้วไฟเขียวเนี่ย โอ้ skill เทพอีกหนึ่งแล้ว skill เทพ2 skill เทพ3หวัดเสียวเลยนะ ผมก็ไม่รีบฮะ 7:16 เอง ชีวิตยังมีค่าฮะ รอได้ฮะ อย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงกับเวลาที่ ไม่กี่นาทีนะ เดี๋ยวได้กลับบ้านเก่าฮะอ้าว ต้องดูดีๆนะทุกคน <laughs> ถึงจะเป็นไฟแดงแล้วแต่ก็ อย่างว่าไว้ใจไม่ได้นะประเทศไทย คู่ Xmax เลยฮะเช้านี้ แต่ว่า Xmax เดิมนะ Xmax ทรงลุงนะ รถผมตอนนี้ก็หนักมากแล้วเพราะว่าติดแคสบาร์ด้วย แล้วก็ แร็กท้ายอะ <laughs> โอ้หนักมากเลยตอนนี้ ค่าเฉลี่ย24นี่เป็นไปได้ไงเนี่ยไม่เคยได้อะไรขนาดนี้เลยนะ ปกตินี่28 29อะโหรอบนี้เนี่ย ภารกิจเสี่ยงตายอะเริ่มขึ้นแล้ว เอา ได้เวลาแล้ว เครื่องร้อนแล้วก็จัดเลย จะรีบออกมาทำไมลูกพี่รถก็ติดยาวอีกจะไปแทรกตรงไหน ต้องรอให้มันมีช่องก่อนนะถึงจะออกมา โอ้โห กลิ่นย่างไก่ย่างหมูนะหอมมากเลยตอนนี้ โอ้ตัวหล่อตัวหล่อเช้านี้ Xmax Xmax แซงไม่ได้เลย เอาละ ไม่ใช่เมฆฝนหมดทุกคนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเมฆฝนนะเนี่ยชื่อหายแล้ว <laughs> ผมก็นึกว่าหมอกนะ โอ้ เอาแล้วงั้นก็ต้องรีบแล้ว เมฆฝนทุกคนข้างหน้าน่ะ แล้วก็กำลังตกด้วยฮะ <laughs> โอ้วิวสวยมากอะเมฆฝนตัดกับท้องทุ่งนานะโอ้โห ภารกิจเริ่มไปแล้วภารกิจหนีฝนโอ้โหลมเย็นมาแล้ว โอ้โหมาไวมากแล้ว มาแบบ ตอนแรกนึกว่าหมอกนะ ไม่ใช่ฮะไม่ใช่อะเมฆฝนนะ ไม่ใช่ตกแล้วบ่ข้างหน้านะ ภารกิจเริ่มไปแล้ว เร็วๆทุกคนเร็วๆ มาแล้วนะโอ้แป๊บเดียวนะ มันชอบตกช่วงกะเช้าด้วย <laughs> มันไม่ได้ตกนานนะมันตกแป๊บเดียวอะตกพอให้เปียกอะเหมือนมันแกล้งเราอะ แสงไม่ได้เลยฮะ เนี่ยเวลาจะรีบก็อย่างนี้แหละ <laughs> ติดยาวเลยฮะมอเตอร์ไซค์ โอ้มาแบบไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงเลยนะผมก็ ไม่ได้ใส่ชุดกันฝนด้วย เช็คเรดาร์แล้วเมื่อเช้าก็ไม่มีนะ เหมือนเมฆจะตกที่ฝั่งเมืองใหม่ฮะฝั่งทะเลตกลงทะเลไปแล้ว แต่ตอนนี้ มาอีกแล้วแป๊บเดียวเองนะ เมฆแป๊บเดียวเองก่อตัวเรียบร้อยแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ยข้างหน้าเนี่ย อุบัติเหตุอีกแล้ว มีอุบัติเหตุนะ โอ้ยับเลยฮะยับเลย ยับเยินเลยเช้านี้โอ้ผมก็ว่าทำไมรถติดเนี่ย นี่ทุกวันนะที่อมตะซิตี้ชลบุรี อุบัติเหตุนะ อยู่ที่ว่าใครจะสวยอะ <laughs> เนี่ยมันขาวๆแล้วข้างหน้าตรงโรงงานเนี่ย ไม่ใช่มันตกหรือบ่เนี่ย เฮ้ย <laughs> อีกนิดหนึ่งนะอีกนิดหนึ่งนะอย่าเพิ่งตกนะ เมื่อผมรีบอะ ที่จริงก็ไม่อยากรีบหรอกกลัวเปียกฝนนะโอ้ โห นี่ขนาดรีบนะยังจะเจอตัวหล่ออีกนะโอ้โหเช้านี้เจอ โทนม่วงหลายคันเลยอะ2 คันแล้ว ฟอร์ซ่าเต็มระบบเลย สีเดียวกันกับผมเลยนะแต่งโทนม่วงนะส่วนข้างหน้านี่ก็ ADV 350นะ สาย touring นะสาย touring แน่ปลายท่อเหมือนกันเลยนะเนี่ยผมเพิ่งไปใส่ปลายท่อมานะ ไม่ใช่ปลายท่อเดี๋ยวก็เรียกฝาครอบท่อนะ นี่เหมือนกันเลย ADV กับ3กับ Forza เนี่ยนะผมชอบเนี่ยมันสวย ถ้า Forza เนี่ยมันจะเป็นเปิดแบบโล่งๆอ่ะมันดูแล้วมัน แสง ADV อะ ภารกิจของเรา มาแบบไม่ซุ่มไม่ให้เสียงเลยนะ มาแบบรวดเร็วมากอะ แต่ฟ้าเปิดแล้วโอ้มาไวไปไวอะ โอ้แต่ข้างหลังผมดูที่กระจกดิทุกคนโอ้โหมืดตึบเลยข้างหลัง ข้างหน้าเขาเล่นอะไรกันเนี่ยโล่งซะขนาดนั้น เห็นทางโล่งไม่ได้เลยอะ จะเสียบอย่างเดียวเลย รอดแล้วเช้านี้โอ้โหเมื่อกี้มาแบบมืดฟ้ามัวดินเลย มาแบบไวมากเลยอะ มันเป็นเมฆลอยต่ำทุกคน ทีถ้ามันจะตกก็ตกเลยนะตกไวมากพวกนี้ จากประสบการณ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านก้อนเมฆนะ <laughs> เชี่ยวชาญทุกเรื่องจริงอะ โอเคทุกคนนั่นไงมืดตึบเลยข้างหน้าโอ้โหรอดครับวันนี้รอดแล้วโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ